คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม เจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ รอบนี้อยู่กับผมในช่วงเวลาหัวค่ำนะ ก็ไม่ได้มาในช่วงเวลาแจ็คพ็อตไทม์นะครับ เพราะว่า มาไม่ทันนะ ในช่วงเย็น ก่อนที่จะไปเล่นก็มาดูกลุ่มกันก่อนนะครับผม
Okay.
แต่เจ๊สวยนะเพิ่ง <laughs> นำบาร์ไปนะครับ นะเงาเงาก็จะมีนิดนึงนะครับ ในกลุ่มก็ประมาณนี้นะ คืออะไรอ่ะ <laughs> เราไม่ได้เข้ามาในช่วงเวลานะ แต่ก็ ยังมีคนเล่นอยู่นะครับ นะ พอ ไม่พูดเยอะ เพราะเราไม่ได้มาในช่วงมันอยู่แล้ว จะมาจัดสาวถ้ำสักหน่อยนะ เพราะว่า มันกำลังมาดีอ่ะ <laughs> ชอบด้วยแหละนะครับ ชอบ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ลุย มาครับผมทุน 657 บาท
Wow.
แน่นอนนะครับว่าผมจะเล่นเบ็ดยี่นะ
Okay.
หลายคนถาม ในการเลือกเล่นเบ็ดของผมนะครับ อย่างผมเล่นเบ็ดยี่ใช่ไหม เบ็ดยี่ผม มันซื้อเท่าไหร่อ่ะ1,000ผมก็จะเอาทุนมาประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่า เกินครึ่งมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเป็นแนวที่แบบหาฟรีอยู่แล้วไง นะ อีกครึ่งหนึ่งเราก็พยายามก็แล้วกัน นะครับ
Okay.
โอเค เจสวย ยังไง เคไหมไอแดงมา อย่างนั้นแหละลูกพ่อ โอ้โห โอเค250 บาท โอ้โห แต่เดี๋ยวนี้ แย่นะ มันมีวายแล้วมันไม่ค่อยแตกนะครับ ไม่ค่อยจ่ายเลย ไม่ว่าจะอยู่ช่อง2ช่อง3นะ ยังไง โอ้ย โอ้โห ตายละกู อุ้ย ผัก10อุ้ยยังได้ไอ้น้ำเงินนะ เจช่องแรก โอ้ อุ้ย เอกับไอ้ม่วงนะ ยังไงต่อ ก็แพงอะ <laughs> เพิ่มเบ็ดไปก็แล้วกันนะครับ ผักได้ อุ้ย ไอ้ชมพูก็ได้ เฮ้ย ทรงดี โอเค ขึ้นพันอะ พอเปลี่ยนเบ็ด
ว้าว
โอ้ ไม่เงียบดิ เราอะสาวถ้ำ เคมา สวย ไอ้น้ำเงิน โอ้โหยังได้ผัก ไอ้น้ำเงินมา เลอะเทอะ ผัก เอดีเอขอ บ้าบอนะ มาเบ็ด50เข้าหน่อยดี ทุกทีก็เข้าง่ายนะ มาลดเบ็ดครับ50คงไม่ work โอเคโอ้เฮ้ย ทุย โอเค ผักเค เจมา สวย JK ไงต่อ 248
Okay.
ก็ถือว่าตอนนี้ยังมีกำไรอยู่เล็กน้อย ยังไง โอ้ เอ ดูมันดิ ไอ้ม่วง <laughs> อ่ะ เทอร์โบแล้วกัน อุ้ย เชี่ย เอาดิ ของฟรีครับ 5 ตัวนะ เปิดเทอร์โบปุ๊บ เข้าปั๊บ ให้มันได้อย่างงี้ โอ้ยไม่เว้า ต้องขัดดวง คิวมา สวย เคน้ำเงิน พัก กูขอพัก ยังไง เคได้ ไอเชี่ย กูขอไอ้น้ำเงิน โอ้โห ไอเวน โอ้โห ถ้าได้ไอ้น้ำเงินกับผักเมื่อกี้นะบอกเลยเปิดเดียวหนีเลยนะ ยังไง JK ถึง 3,000 ป่ะถึง 3,000 พออะนะต่อรอง J สวย อีกหนึ่งที โอ้โห เฮ้ย 1,000 กับอีก16 บาท โอเคถือว่าเพิ่มเลเวลมานะต่ออีกหน่อย ตั้งเป้าไว้สัก 3,000 แล้วกันนะครับ เป็น50โอเค ตึกตัก มาหน่อยดิ อุ้ย เฮ้ยเข้าไวไปป่ะ ถ้าฟรีนี้นะ มันถึง 3,000 นะ พอ แต่ถ้าไม่ถึงก็เอาอีก เอ๊ะโอ้เสียดายว่ะ ผัก เจ นี่ถึงมันจะได้ทีละเล็กละน้อยแต่มันสะสมตัวคูณนะเอาดิมีไว้อุ้ย อะไรวะ โอเค 1,440 ตอนนี้ถึง 3,000 นะ ดูที่เหลือมันจะได้ไปได้ขนาดไหน โอ้ อุ้ย อีกทีนึง ผักสวยโอ้โห 2,100 เคไหม เอาดิ 2,160
Wow.
4,275 บาทนะครับ
Okay.
พอนะเลิก มันเข้าไวสองไม้อย่างนี้นะครับ คิดว่าต่อไป มันไม่น่าจะเข้าง่ายอย่างนี้แล้วนะ น่าจะเป็นแบบเกมที่ยืดเยื้อนะครับ ก็พอตรงนี้ดีกว่าเรา อย่าโลภมากนะ ตอนนี้นะบอกเลยว่าเล่นตอนนี้ไม่หวังขึ้นถึงหมื่น ถึงอะไรแบบนั้นแล้วนะ มันยากขึ้นอ่ะผมบอกตรงมันยากขึ้นนะครับ ก็พอดีกว่าเอาทุนมาที่600กว่าบาทตอนนี้มี 5,600 อ่ะก็กำไรไปแล้ว 5,000 พอนะครับจบ ก่อนจากแล้วกันผมฝากกลุ่มไว้หน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับเป็นคอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ